สวัสดีครับผมในวันนี้ก็จะมาลองพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของถ้าจะเลือกซื้อนะครับตัวปืนสักกระบอกหนึ่งจะเลือกกระบอกไหนนะครับโดยที่ผมเข้าไปพบกับลุงของผมนะครับกระสุนที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็คือเป็นกระสุนที่ใช้ในการฝึกซ้อมสำหรับการยิงปืนนะครับซึ่งท่านเนี่ยเป็นครูฝึกทหารและครูฝึกส่วนตัวให้ผมนะครับที่ใช้เรื่องของการใช้อาวุธปืนต่างๆนะครับเดี๋ยวลองมารับชมรับฟังกันนะครับ
ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะ มาพบกับอดีตนายทหารนะครับลุงของผมเองนะครับร้อยตรีปราโมทพรหมมาศนะซึ่งท่านก็มีประสบการณ์ในการใช้อาวุธปืนนะครับมากมายในสนามรบแล้วก็เป็น ทหารราบนะฮะมาก่อนนะครับตอนนี้ก็เลยมาพูดคุยนะครับแวะเวียนมาหา ลุงของผมเอง ซึ่งก็เดี๋ยวให้ท่านลองมาเล่าให้ฟังนะครับว่าถ้าเผื่อว่าจะให้เลือกปืน สำหรับเฝ้าบ้านเนี่ยจะเลือกกระบอกไหนแล้วก็เพราะอะไรนะครับอันดับแรกก็ตรวจอาวุธปืนก่อนนะครับโอเค
ขนาดจุดสามแปดยี่ห้อ Smith and Wesson นะครับ ลูกโม่
เปิดออก
ออกแล้วเรียบร้อยจะใช้ใช้นิ้วประคองก่อนใช้นิ้วสอดไปเงี้ยก็โอเคได้
ครับนะครับกระบอกที่หนึ่งก็คือลูกโม่นะครับตัวสมิธ
อ่า อ่า แมกกาซีนขนาดเก้า เก้ามิลลิเมตร
ขนาดเก้ามิลลิเมตร
แมกกาซีนออกมาแล้วไม่มีลูกแล้ว ค้างออกมาแล้วเคลียร์ ดูแล้วก็ตรวจดูว่ามีลูกค้างอยู่ไหม ใช้มองเอาก็ได้ หรือนิ้วแหย่ไปก็ได้หรือไม่มีได้
ครับ โอเค
โอเคปลอดภัย
ยอดเยี่ยม
อันนี้ส่วนมากฝ่ายปราบปรามจะใช้กันเยอะ เป็นปืนสวัสดิการของ ตำรวจ
ตำรวจใช่ฮะ
ตำรวจเขาโอเค
ใช่ฮะ
คอมมานโดฝ่ายตำรวจปราบปรามก็จะใช้กันเยอะฝ่ายปราบจลาจลอะไรพวกนี้ตอนนี้
ครับ ครับ
เคลียร์ปืนตรวจปืนเรียบร้อย
นะ
ปุ๊บก็ส่องดูไม่มีลูกค้างแล้ว
ครับ
อันนี้เคลียร์เรียบร้อย
ครับ เคลียร์เรียบร้อย
เราต้องหงายดู แบบตรวจอาวุธธรรมดา
อันนี้ก็จะเป็นสามกระบอกเราเคลียร์เรียบร้อยนะครับเพื่อความปลอดภัย
ตอนนี้
ทีนี้หัวข้อคือปืนเฝ้าบ้าน
เราจะชอบลูกซองห้านัด เพราะอะไรเพราะว่า เราไม่ได้พกไปไหน เอาไว้เฝ้าทรัพย์สินส่วนตัวในบ้านอะไรประมาณนั้น หรือไว้ยิงขู่พวก พวกลักเล็กขโมยน้อยพวก โจรอะไรพวกนี้
อืมฉะนั้นเดียวก็ไปแล้วฮะ
อ่าและ และอย่างมันลูกมันไม่ใช่ลูกสังหารเหมือนของปืนปืนพวกนี้ อันนี้อันนี้คือแบบ
ลูกร้อย
ลูกลูกร้อยคือมันลูกเล็กๆอะยังไม่ถั่วเขียวอะไรพวกนี้ ยิงไปไม่ถ้า เข้าตามแขนตามขาไม่ถึงก็เสียชีวิตหรอก
ครับ
แต่อย่าเจ็บๆไป
อืม
ก็จะใช้สมมติว่าจะใช้ลูกนี้
ครับ
มันก็มีลูกเก้าอันนี้อันนี้คือลูกโดด
ครับ
ลูกโดดคือยิงทีเดียว เจ็ดสิบเมตร
ใช่ครับ
เนี่ยก็จะใช้พวกนี้แต่ส่วนมากจะไปใช้ลูกโดดลูกโดดมัน
ถ้า ถ้าลูกโดดปกติมันจะยิงพวกไหนครับอี
สิ่งกีดขวางไม่ฟังว่าประตูอะไรประมาณนั้น
ประตูใช่ไหมอืม
แบบจะทำลายประตูเงี้ย
ครับ
ก็ใช้ลูกโดด
อืม
แต่ปราบประชาชนจริงๆก็จะใช้แบบว่าจะใช้ลูกร้อย
ลูก อืม
ก็จะยิงตามยิงพื้นดินน่ะยิง ยิงพื้นถนนอะไรพวกเนี้ย ยิงพื้นแล้วก็ให้กระเด็นมันโดนแข้งโดนขาแค่นั้นน่ะแค่เจ็บเจ็บ
อันนี้คือตอนที่ใช้งานจริงเลย ให้มันกระเด็น อ๋อ
ไม่ถึงก็ไม่ถึงขาไม่ให้ไม่ไม่เสียชีวิต
ครับ อืม
ว่าจะใช้เนี่ยลูกร้อย
ลูกร้อย
แล้วบางที อีกทีหนึ่งมันจะมีกระสุนยาง
อ๋อครับ
กระสุนกระสุนยางเนี่ยยิงตูมมันก็แค่เจ็บเจ็บ
ครับ
ไม่เข้าหรอกแต่เจ็บ
อืม
แล้วมันส่วนมากใช้กระสุนยางกับ ลูกเบอร์ร้อยเนี่ยแต่เท่า
ครับ
เอาไว้เฝ้าเฝ้าบ้านดีแล้ว อีกอย่างราคามันก็ไม่แพงเทียบกับ
ตัวลูกปืนสั้น
เทียบกับปืนพกเนี่ยอันนี้อันนี้ปาไว้ห้าหกหมื่น
ใช่ครับ
มันก็ มันค่าใช้จ่ายมันก็สูง
ครับ
อย่างนี้มันก็โอเคปืนสมัยใหม่
ครับ โอเคฮะ
ว่าเจ้าที่ชอบใช้เพราะว่ามัน ยิงคล่อง
ครับ
ไว้ไว้ปราบโจรผู้ร้าย
ครับทีนี้เดี๋ยวลุงอีททิ้งท้ายให้นิดหนึ่งฮะว่าถ้าจะแนะนำ สำหรับคนที่กำลังจะซื้อปืนสักกระบอกหนึ่ง สำหรับเฝ้าบ้าน
ยิงปืนคล่องยิงปืนเป็นเนี่ย มันก็ แล้วแต่คนชอบนะ
แล้วแต่คนชอบสรุปก็คือแล้วแต่คน
แล้วแต่คน
คนชอบ งบประมาณก็มีผลนะฮะ
แล้วก็ดูว่างบประมาณเราต้องใช้สูงไหมอะไรประมาณนั้น
อืม
ก็จะใช้แต่ใจใจชอบแต่ใจชอบ
ลูกลูกซอง
ลูกซอง
อ๋อ
ลูกซองแต่ถ้าไม่แน่บางคนเขาก็ไม่ชอบเทอะทะใหญ่โตเขา
ครับ
อาจจะอาจจะแค่นี้ ไม่ได้ได้เหมือนกัน
ครับผมก็เรียบร้อยนะครับพอดีวันนี้ผมได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมเยียนนะครับท่านซึ่งท่านเป็นคนที่สอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวิชาอาวุธศึกษาเนี่ยให้กับผมนะครับตั้งแต่สมัยตอนที่ผมเป็นนักเรียนนะครับเริ่มต้นอยู่นะ ท่านจะอยู่เป็นทหารราบนะครับออกรบนะออกฝึกบ่อยนะครับเรื่องของอาวุธนะยุทโธปกรณ์นะครับระเบิดต่างๆนะฮะก็ได้ลุงนะครับของผมเนี่ยเป็นคนที่สอนให้นะครับ